មានអូនឲ្យបងគយគន់បើសិនអូនចិត្តទន់មកសំណែលក់
បងបងអូន50%អូន
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูบ้านผมนะครับ100 ตารางเมตร ว่ามีการสร้างอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจง ในนี้เลยนะครับ นี่นะครับการสร้างบ้านของผมนะครับ นี่นะครับบ้านผมนะครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะครับ ครับบ้านผมพามารีวิวครับ มีหลังคาใช้เป็นโครงทัดนะครับ แล้วก็กระเบื้อง ใช้เป็นของ SCG นะครับแผ่นละ 29 บาทนะครับ นี่ครับพามาดูครับ นี่ในส่วนหลังบ้านนะครับ นี่ครับ ชมรอบๆเลยครับ ครับนะครับ ช่องผมนะครับ ตอนนี้ได้เริ่ม มาทำคอนเทนต์ใหม่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายเก็บไว้ ตอนสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำนะครับ ครับครับ